วันนี้จ๊อบจะพาทุกคนไปดูอุทยานแห่งชาติที่จ๊อบอยากไปมากที่สุดในไต้หวันนะครับ อุทยานแห่งชาติ TAROKO หรือว่า
太鲁阁国家公园。
โปรดมาเที่ยวที่อุโมงค์ของฉัน
Saran in Taiwan.
Morning ครับ ตอนนี้จ๊อบอยู่ที่ไทหลู่เก๋อหรือว่าอุทยานแห่งชาติ TAROKO แล้วนะครับ อุทยานแห่งชาติ TAROKO นะครับเป็นอุทยานที่จ๊อบอยากมามากที่สุดในไต้หวันแล้วทุกคน แล้วตอนนี้ก็คือเรามากับรถทัวร์ของกรุ๊กนะครับ เดี๋ยวจ๊อบให้ดูว่าข้างในรถเป็นยังไงบ้าง ก็คือเราเนี่ยกดจองผ่านแอปกรุ๊กนะครับว่าเราอยากจะมาทริปไทหลู่เก๋ออันนี้แต่ความจริงแล้วเนี่ยจ๊อบกดจองผิดทุกคน <laughs> คือเขามีเขียนตั้งแต่แรกก็แล้วบอกว่าเป็น half day กับเป็น full day แต่เรากดผิดไปเป็น half day ประมาณ หนึ่งพันแปดร้อย บาท แต่ว่าเรามาขึ้นรถแล้วเนี่ยเราก็เลยคิดว่า half day จริงๆมันแค่ สี่ ชั่วโมง แต่ก็น่าจะไม่พอ ก็เลยถามเขาว่าแบบสามารถเปลี่ยนเป็น full day ตรงนี้ได้ไหม เขาบอกไม่เป็นไรก็จ่ายเพิ่มมี เจ็ดร้อย ก็ได้กลายเป็นแบบ แปด ชั่วโมง ก็คือราคา สองพันห้าร้อย ครับ ก็คือจะมีคนขับรถเที่ยวให้เราทั้งวันเลยเนี่ย เราจะได้ไม่ต้องขับรถเอง แล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือเราไม่ชำนาญทางด้วยใช่ไหมครับ พอมาที่นี่ปุ๊บมีคนขับรถให้อย่างเงี้ย แล้วเขาก็พาเราเที่ยวไปแบบจุดที่น่าสนใจอะไรเงี้ย ก็น่าจะสะดวกมากกว่าสำหรับคนแบบเรานะทุกคนที่เราไม่รู้อะไรเลย แล้วตอนนี้นะครับจ๊อบก็มาอยู่ที่แรกแล้วทุกคนที่อุทยานแห่งชาติไทหลู่เก๋อหรือว่า TAROKO นะครับจ๊อบเห็นหลาย ๆ คลิปเนี่ยคือเขาบอกว่าเขาไม่ค่อยเข้าใจว่าแบบไกด์เขาพูดว่าอะไร แต่ว่าวันนี้นะครับเรามีคนไต้หวันมาด้วยครับสวัสดีครับพี่คริส ก็เดี๋ยวให้พี่คริสคอยคอยช่วยอธิบายว่าแบบว่าที่นี่เนี่ยเขามีเรื่องราวยังไงบ้างนะครับ เพราะว่าฟังแล้วรู้สึกเนี่ยน่าสนใจมากจริง ๆ แล้วตอนแรกคิดว่าจะอัดเที่ยวแบบไม่มีสาระหรือไม่ไม่มีไม่มีความรู้อะไรนะครับ แต่พอรู้สึกว่าอัดอัดไปอัดอัดมาเนี่ยมันน่าสนใจก็เลยอยากมาเล่า ถ้าเกิดใครเบื่อก็กดข้ามไปก่อนนะครับ แต่ว่าเดี๋ยวเล่าให้ฟังก่อนว่าตอนนี้นะครับเราอยู่ตรงที่ปากทางของไทหลู่เก๋อนะครับหรือว่าคนที่อยากจะมาเนี่ยเขาก็จะแวะตรงนี้ให้ก่อนทุกคนเห็นประตูอันนั้นไหมครับอันนั้นเนี่ยคือประตูที่เขาเรียกว่าตงชีเสมอนะพี่คริส
横贯公路，
ตงชีเหินกวางกงลู่
ถนน
ถนนข้ามระหว่างตงกับชีใช่ไหมครับคือตงเนี่ยแปลว่าตะวันออก
ใช่ครับ อ่า
ส่วนชีเนี่ยแปลว่าตะวันตก เพราะว่าที่ฮวาเหลียนเนี่ยอยู่ฝั่งขวาของเกาะไต้หวันครับ ส่วนไถจงเนี่ยคือฝั่งซ้ายสุดของเกาะไต้หวัน คือไต้หวันเนี่ยมันเป็นประเทศแบบว่าแบบแนวตรงอ่ะทุกคนแบบว่าตรงยาวลงมา ซึ่งการที่เขาจะทำถนนจากฝั่งขวา จากฝั่งขวาไปฝั่งซ้ายเนี่ยก็คือเราเลี้ยวซ้ายขึ้นผ่านเส้นนี้ไปอะครับจะมีถนนเส้นตรงกลางที่ตัดผ่านระหว่างเกาะไต้หวัน ซึ่งเขาบอกว่าตอนที่สร้างถนนเส้นนี้เนี่ยคนก็เสียชีวิตไปประมาณแบบ สามร้อย กว่าคนก็เป็นเรื่องที่แบบแอบเศร้าอยู่เหมือนกัน แต่ว่าเราเลี้ยวขวาเนี่ยก็จะเข้าไปในอุทยานแห่งชาติ TAROKO ที่ตรงนู้นครับซึ่งเดี๋ยวเรากำลังจะไปกัน ซึ่งอันนี้เนี่ยครับก็คือข้างล่างของแม่น้ำแล้วแต่ว่าเดี๋ยวเราจะขึ้นไปบนเขา TAROKO กันเดี๋ยวไปดูว่าต้นน้ำมันจะสีสวยไหมเพราะว่าในรูปเนี่ยคือสวยมากทุกคน จริงๆที่เราตั้งใจมาที่เนี่ยทุกคนก็ไม่คิดว่าแดดมันจะออกหรือว่าอะไรอยู่แล้ว แต่ว่าเราก็รู้สึกโอเคมากที่แบบว่าอากาศมันเป็นอย่างเงี้ย ก็อะไรที่เกิดขึ้นแล้วดีเสมอครับ เดี๋ยวเราไปเที่ยวกันต่อใน TAROKO ครับทุกคนไปที่ต่อไปกันครับแค่สองคนพี่คริสสวัสดีครับ เมื่อกี้นี้นะครับเราขับรถออกมาจากข้างในอุโมงค์นั้นนะครับทุกคนแล้วก็มาโผล่ที่ซาขาตังผู้เต้าเขาบอกว่าทางเดินตรงนี้นะครับทุกคนก็จะถ่ายรูปตรงแม่น้ำเหอตรงนี้ที่มันเป็นสีฟ้าอยู่ตอนนี้ได้ด้วยคือเขาบอกถ้าเกิดเดินไปจนสุดเนี่ยจะมีชาวเขาขายไส้กรอกอยู่ข้างในใช่ไหมพี่คริสแต่เราน่าจะไม่เดินไปสุดนะทุกคนแค่เดินไปเอา
ใช่
feel เฉยๆถึงแล้วนะครับทุกคนอันนี้ก็เป็นทางเดินเลาะเลาะเขาไปเลยนะครับสี่กิโลเลยเหรอโอ้
ไกลนิดหน่อยเนาะไกลนิดหน่อย
อันเนี้ยมันคือมุมในรูปที่เราอยากได้แต่เราไม่รู้ว่ามันคือมุมนี้นะครับซึ่งเป็นแบบหนึ่งใน signature ของไทหลูเก๋อเลยนะครับดูลักษณะแล้วคือเหมือนกับเป็นทางที่เขาเจาะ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 ใต้หินไปแล้วก็ให้เราแบบเดินเลาะตามผนังภูเขาไปครับทุกคนดูนี้นี่ครับที่จ๊อบอธิบายว่ามันคือเดินเลาะตามผนังไปก็คือเลาะไปอย่างนี้เลยนะครับทุกคนข้างล่างเนี่ยเป็นน้ำสีฟ้าเลยนะครับอากาศดีมากจะบอกว่าดีมากๆที่เห็นว่าอันนี้ไม่สั่นนะครับเพราะว่าจ๊อบถือไอตัว ดี เจ ไอ อยู่นะจริงๆมันเล่นโคตรยากเลยอะแต่ว่าเพื่อความที่ทุกคนจะได้แบบไม่ปวดหัวนะ <laughs> นี่คือหุบเขาเลยนะครับ สวยปะสวยนะเราชอบอะไรอย่างนี้มากเลยอะแล้วข้างล่างก็เป็นน้ำสีฟ้าตรงนั้นตรงนั้นคือเขาห้ามลงไปเล่นน้ำทุกคนเพราะว่ามันแบบค่อนข้างอันตรายครับแล้วก็ให้ระวังหินตกลงมาด้วยเพราะว่าฮวาเหลียนเนี่ยถือว่าเป็นที่ที่มีแผ่นดินไหวตี้เจินเยอะมากใช่ไหมพี่คริส
เออเมื่อคืนก็มี
เมื่อคืนก็มี <laughs> เมื่อคืนเนี่ยตอนเรานอนอยู่บนสองคนน่ะแล้วก็คือเตียงมันขยับตะขยับแล้วตอนแรกจอบนึกว่าพี่คริสจะขยับตัวหรือเปล่าสักพักพี่คริสตื่นขึ้นมาก็บอกว่าจอบแผ่นดินไหวหรือเปล่า <laughs> เขาก็เลยบอกว่าให้ระวังหินตกลงมาด้วยนะทุกคนถ้าเกิดใครมาที่นี่ก็แล้วแต่ดวงนะครับ <laughs> โอ้โหสวยมากทุกคนจังหวะที่ออกมาจากอุโมงค์เมื่อกี้คือแบบสุดยอด เราถึงที่เที่ยวอีกที่หนึ่งแล้วนะครับทุกคน อันนี้นะครับเขาบอกว่าเป็นเขื่อนของที่ทาโรโกะที่คนญี่ปุ่นสร้างเอาไว้ให้แล้วจนตอนนี้ก็ยังมีอยู่นะครับ จะบอกว่าจริงๆแล้วเขาบอกว่าถ้ายิ่งอากาศดีฝนไม่ตกเนี่ยน้ำก็จะยิ่งฟ้ามากๆจ๊อบก็ว่าแล้วว่าทำไม <laughs> เกือบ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 ตกจ๊อบก็ว่าแล้วว่าทำไมข้างล่างตรงที่เราเดินมานะครับน้ำมันมีไม่เยอะเพราะว่าตรงนี้เนี่ยเขามีเขื่อนเก็บน้ำเอาไว้ คิดว่าข้างบนเนี่ยน้ำก็น่าจะเยอะกว่านี้ครับทุกคน จริงๆน้ำตรงนี้ก็คือสีฟ้าแล้วนะครับคือฟ้าสวยมากๆแต่มันเป็นฟ้าแบบเขาเรียกว่าอะไรอะฟ้าอะไรก็ไม่รู้ว่าฟ้าเหมือนเพชรที่ขโมยมาจากเสา <laughs> เดี๋ยวเราไปต่อที่อื่นกันครับ อันนี้เขาไปเอาหมวกกันน็อกมาให้แล้วนะครับจ๊อบถามเขาว่าถ้าเกิดมาเที่ยวที่ทาโรโกะเนี่ยต้องจ่ายเงินค่าเข้าอุทยานหรือเปล่า เขาบอกว่าไม่ต้องจ่ายนะครับ เพราะว่าประเทศไต้หวันนะจ่ายให้แล้ว ก็คือเป็นนักท่องเที่ยวไทยหรือว่าต่างชาติก็ไม่ต้องจ่ายเงินค่าเข้าอุทยานนะครับ ถ้าเกิดเป็นชาวต่างชาติไปเที่ยวอุทยานที่ไทยแพงมากเลยนะพี่คริสแล้วก็เก็บราคาคนไทยกับชาวต่างชาติไม่เหมือนกันด้วย จริงๆจ๊อบเคยอ่านเขาบอกว่ามีแค่พวกประเทศโลกที่สามเท่านั้นแหละที่เก็บเงินค่าเข้าของนักท่องเที่ยวกับชาวต่างชาติราคาไม่เท่ากัน ไม่รู้จริงหรือเปล่านะทุกคนแต่เราก็ไม่เข้าใจว่าทำไมต้องเก็บราคาไม่เท่ากันอย่างเช่นไปวัดพระแก้ว คนไต้หวันเก็บเท่าไหร่ห้าร้
ห้าร้อยห้าร้อยขึ้นไปได้
ห้าร้อยแพงมาก คนไทยเข้าฟรี แต่ว่าแบบก็ไม่เข้าใจทำไมแบบว่าราคาไม่เท่ากัน
ไม่ไม่ เออไม่ยุติยุติอ่ะยุติ
ไม่ยุติธรรมในมุมมองของชาวต่างชาติเนาะ
ใช่ไม่ยุติธรรม
เออ ก็เป็นอย่างนี้ แต่จ๊อบไปเที่ยวที่อื่นเขาก็มีน้อยมากที่เก็บราคาไม่เท่ากันนะทุกคนแต่
ถ้าเราอยากไปเขาใหญ่ต้องจ่ายเงินไหม
เขาใหญ่เขาใหญ่ไม่แน่ใจแต่ว่ามันมีอุทยานแห่งชาติอีกอันนึงที่จ๊อบเคยไปแล้วเขาเก็บราคาคนไทยกับชาวต่างชาติไม่เหมือนกันเหมือนกัน
อ๋ออย่าไปมาก
เออสะพานข้างล่างสวยมากนะครับ เป็นสะพานที่ข้ามไปฝั่งนู้นแต่ความจริงแล้วเนี่ย ถ้าเกิดไปข้างบนเนี่ยก็คือเป็นแบบทางขึ้นเขาเป็นหนึ่ง trail ไปเลย จ่ายเงินค่าเข้า สองร้อย แล้วก็ขึ้นเขาใช้เวลาค่อนข้างนานอยู่ ค่อนข้างเหนื่อย แล้วก็ต้องใส่หมวกกันน็อกอันนี้ไปด้วยนะครับ แต่พี่คริสบอกจ๊อบว่าทำไมนะครับ
ไม่อยากใส่ว่าผมไม่สวย
ไม่ เดี๋ยวผมไม่สวย <laughs> พวกเราก็เลยไม่เข้าไปนะครับ เดี๋ยวเราจะไปที่อื่นกันต่อ เดี๋ยวเราจะเดินเข้าไปในอุโมงค์กันนะครับ อันนี้เป็นอีกหนึ่งแลนด์มาร์คที่เราดูมาในรูปนะครับ ก็คือจะได้มาเดินลอดอุโมงค์ใน TAROKO แล้วทุกคน ก่อนอื่นก็คือต้องใส่หมวกกันน็อกก่อนนะครับ แต่พี่คริสบอกว่าใส่แล้วมันจะไม่สวย <laughs> ผมจะยับใช่ไหมพี่คริส รถที่เขาขับมาเขาบอกว่าพอคุณออกมาแล้วเนี่ยคุณจะไม่เจอผมเลยนะ เพราะว่ารถจะไปจอดอยู่ตรงนู้นอีกหกร้อยเมตรใช่ไหมครับ โหทุกคนมาดูตรงนี้นะครับ สวยมากนี่ กรรมกรแรงงานไต้หวันครับ
ไม่มีทำไมกรรมกรสวยขนาดนี้
<laughs> เวลาเห็นอุโมงค์แบบนี้มันนึกถึงมีมหนึ่งทุกคนเคยเห็นปะโปรดมาเที่ยวที่อุโมงค์ของฉัน <laughs> แล้วก็ดังอาขาตลกมากพวกเราตอนนี้พวกเราเหมือนไม่ใช่คนเนาะ พวกเราเป็นอะไร
ใช่เป็นนางฟ้านางฟ้าสองคน
โหทุกคนมาดูตรงนี้นะครับ สวยมากนี่ จริงๆนะคือแบบในความคิดของจ๊อบเลยนะ แบบไม่เวอร์เลยทุกคนคือถ้าเกิดที่อเมริกามีแอนเทโลปอะที่ไต้หวันก็มี TAROKO
司机司机先生。
ไกด์นำเที่ยวเรียกว่าอะไรนะ 司机先生可以跟泰国朋友说สวัสดีครับมาสวัสดีค่ะ 嗨 เป็นคนที่พาเรามาเที่ยวตลอดทั้งทริปนี้นะครับ จากกรุ๊ปไต้หวันนะครับทุกคน สวัสดีค่ะ
สวัสดีกว่า西瓦罗瓦饭。
พี่คริสเมื่อกี้นี้พี่คนขับรถเขาบอกว่าสวัสดีค่ะ มันแปลว่าอะไรนะ
ใช่ ไต้หวัน猪脚饭，卡卡姆三餐三餐
是台语对吗
ไทยภาษาไทย
เป็นภาษาของคนไต้หวันไทยอยู่จะมา讲
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ แปลว่าขาหมูสามจาน <laughs> เสียงมันเหมือนกันกับภาษาไทยอยู่นะครับทุกคน ไต้หวันเนี่ยมีภาษาจีนที่เขาพูดเป็นภาษาข้าราชการ แต่ว่ามีภาษาไทยอยู่ก็คือภาษาของคนไต้หวัน ตั้งแต่ก่อนที่มาไต้หวันก็ไม่เคยรู้เหมือนกันนะครับว่าไต้หวันก็มีแบบภาษาไทยอยู่ด้วยเหมือนกัน อย่างเช่นคำว่าอาม่า อาม่าก็เป็นไทยอยู่
อาม่า อาเป
อาแปะก็เป็นไทยอยู่
ใช่แต่จูก็มีใช่ไหม
อ๋อคล้ายๆกับเสียงแต้จิ๋วใช่ไหมครับ
เออใช่ใช่
มีหลายคำที่เหมือนกับเสียงแต้จิ๋วเนาะ
ใช่ เปลี่ยนเสื้อทำไม
ก็จะได้เหมือนไปเที่ยวหลายวัน <laughs> ไม่รู้มีใครเป็นอย่างนี้บ้างไหมนะครับ ก็คือเวลาไปเที่ยวแล้วเราก็เอาเสื้อไปเปลี่ยนบนรถจะได้เหมือนกับว่าเราไปเที่ยวหลายวันแล้วรูปที่ถ่ายออกมาก็คือชุดไม่เหมือนกัน <laughs> เปลี่ยนชุดเสร็จแล้วครับเหมือนมาสองวัน <laughs> เมื่อกี้ระหว่างทางที่ขับรถผ่านนะครับ คือรู้สึกว่าแบบภูเขานี้มันแบบธรรมชาติมากทุกคน แล้วคือมันเป็นครั้งแรกที่จ๊อบได้เห็นแบบเมฆใกล้ขนาดเนี้ย ข้างหลังที่ทุกคนเห็นเป็นสีขาวๆนี่คือเมฆหมดเลยนะครับ แบบว่าต้นไม้มันกำลังผลิตหมอกหรือว่าเมฆขึ้นมาก็ไม่รู้ไม่เข้าใจภูมิศาสตร์เหมือนกันแต่ว่าแบบมันใกล้มากทุกคน ถ้าเกิดอยู่ข้างล่างก็เป็นเมฆแต่นี่คือเมฆที่แบบใกล้มากตื่นเต้นมาก แล้วตอนนี้นะครับที่เราจะลงไปก็คือที่ไหนพี่คริสเวินฉวน
温温温森哦，
เอ่อออนเวินฉวนก็คือแบบออนเซ็นออนเซ็นธรรมชาติซึ่งเขาบอกว่าแบบมันค่อนข้างเสี่ยงแล้วก็น่ากลัวมากๆแต่ว่า
温温ใช่
พวกเราเป็นอะไรพี่คริส
เป็นนางฟ้า
เป็นพระเจ้าก็ต้องคุ้มครองพวกเรา
<laughs>
<laughs> ไปเวินซานเวินฉวนกันครั บ
Why would you look outside yourself when you have all of the world inside?
One, two, three, four.
เดินข้ามสะพานอันนี้ไปครับ แล้วก็เดี๋ยวค่อยไปไต่เชือกตรงนั้นกันนะครับทุกคน อันตรายมากนะทุกคน ค่อนข้างลื่นเลยนะครับเนี่ย อันนี้คือทางลงไปข้างล่างนะครับ จะบอกว่ามันอันตรายมาก เพราะมันมีแค่เชือกแล้วก็จับลงไปเสียวลื่นมาก
กลัวกลัวอยู่
ก <laughs> ลัวอยู่โอเค ตอนนี้คือกำลังช็อกอยู่นะครับทุกคน เพราะว่าเชือกสีอันนั้นที่เราเห็นนะคือเชือกที่เขาเอามาเอง แล้วตอนนี้คือคุณป้าสามคนที่เขาเอาเชือกมาเนี่ยเขาก็กำลังจะกลับแล้ว แล้วเขาก็ทยอยเก็บเชือกขึ้นมาแล้ว ซึ่งมันอันตรายมากที่จะลงไปโดยไม่มีเชือก เราก็เลยคิดว่าเราก็คงไม่ได้ลงไป เพราะว่าเราไม่ได้พกเชือกมาอ๋อเสียใจ ตอนนี้ก็คือแบบว่าจะร้องไห้นะทุกคน เพราะว่าเราเดินมาถึงแล้ว แต่ว่าเราไม่ได้ลงไปข้างล่าง เพราะว่าเราไม่มีเชือกแล้ว คือแค่เราเห็นอยู่ข้างล่างเนี่ยเราสามารถลงไปเล่นน้ำข้างล่างได้นะครับ ซึ่งน้ำมันใสมากแล้วก็แบบเป็นน้ำอุ่นด้วยทุกคน แต่ว่าเออทำยังไงดีก็ทำเลยไม่ได้เพราะว่าไม่มีเชือก ครั้งหน้าถ้าเกิดใครจะมานะครับ แล้วดูคลิปนี้ก็เป็นคำเตือนไว้เลยว่าทุกคนต้องพกเชือกมาเองนะครับ ซึ่งเป็นเชือกที่แบบยาวพอสมควรเลยอ่ะ
彼彼彼楼梯伊共崩掉，彼种。
เมื่อกี้คือได้ฟังที่เขาเล่าให้ฟังกันแล้วนะครับ จริงๆแล้วเนี่ยเมื่อก่อนเนี่ยเขาก็เปิดให้เข้าตามปกติแหละทุกคนแต่ว่าเหมือนกับมีคนเสียชีวิต แล้วแบบคนที่เสียชีวิตเนี่ยเขาก็ไปแจ้งรัฐบาลว่าเออให้แบบปิดตรงนี้ซะเพราะว่ามันทำให้เกิดแบบคนเสียชีวิตเกิดขึ้น ทีนี้เนี่ยเขาก็เลยเมื่อก่อนเนี่ยมันมีบันไดแล้วก็มีเชือก แต่เขาเนี่ยรัฐบาลเนี่ยเจิ้งฝูเนี่ยก็แบบกู้ยี่ทำลายก็คือตั้งใจทำลายบันไดนั้นทิ้งลงไปเพราะว่าจะได้ไม่ให้คนมาเที่ยวที่นี่ใช่ไหมพี่คริสแล้วก็เก็บเชือกออกไปด้วยทุกอย่างเลยโอ้เสียดายแบบที่เที่ยวสวยๆอะไรเงี้ยแต่ก็ยังมีคนแอบเอาเชือกลงไปได้ ซึ่งเราก็อยากลงไปเหมือนกัน
จริงๆแล้วหลักๆคือคนอยากถอดเสื้อใช่ไหมแต่ว่า
จริงๆเราอยากลงไปว่ายน้ำพี่คริส
希望<laughs> 而且
ปิงเรามาโผล่อีกจุดหนึ่งนะครับ เป็นจุดที่เดินไปวัด แต่เขาบอกว่าไม่ต้องขึ้นไปหรอก เพราะว่าข้างในเขาคงไม่ให้เราขึ้น เพราะมันมีอี้ฉิงหรือว่ามีโควิด สิบเก้า อยู่นะครับ แล้วเราก็เดินผ่านมันมีจุดหนึ่งทุกคนมันเกิดจากเป็นแม่น้ำสองสีไหลมาบรรจบกันครับ จริงๆทุกคนไม่ต้องรู้ก็ได้นะ แต่ว่าเราไปอ่านมาแล้วมันคือแม่น้ำจากสองภูเขาไหลมาบรรจบกันก็เห็นชัดๆเลยว่ามันเป็นแบบแม่น้ำสองสีนะทุกคน ตรงนี้คือหลังจากที่เดินมาตรงกลางสะพานรู้สึกว่าแบบอยู่ท่ามกลางธรรมชาติแบบ มากๆอ่ะทุกคนตรงนี้คือรอบๆตัวจ๊อบคือแบบภูเขาล้อมรอบหมดเลยนะพวกเราเป็นอะไรนะพี่คริส
เป็นนางฟ้า
เป็นแบบใครที่เบื่อแบบในเมืองอ่ะคือมาเที่ยวเหอะแบบทาโรโกะก็ได้แบบไม่ไกลมากแต่ว่าอากาศดีมากทุกคน อันนี้เป็นอีกที่เที่ยวหนึ่งนะครับก็คือสุยเหลียนซานต้งหรือว่าสุยเหลียนต้งครับแต่เราคิดว่าน่าจะเดินไปไม่สุดเพราะว่าพี่คนขับรถเนี่ยเขาบอกว่าเดินไปกลับสุดทางเนี่ยก็คือประมาณสี่กิโลใช้เวลาประมาณสองชั่วโมงเราเลยบอกว่าประมาณครึ่งชั่วโมงก็คงออกมาแล้วแหละมั้งทุกคน เดินเอา feel เฉยๆเข้าใจไหมทุกคนข้างในมืดมากทุกคนข้างในมืดมากทุกคนเดี๋ยวไปเจอกันตรงสุดทางนู้นนะครับพี่คริสเราได้อะไรมาครับ
เรียกว่าอะไรอะ
เสื้อกัน <laughs> ยูยี่มา
เสื้อเสื้อกันฝนใช่ไหม
เสื้อกันฝนแต่ว่าเราได้มาจากใครพี่คริส
เอ่อหน้าแปลกๆอ่ะ
คนแปลกหน้าก็คือ <laughs> ไม่ใช่หน้าแปลกๆอย่างนี้เรียกว่าหน้าแปลกก็คือเราเดินสวนทางครับแล้วเขาก็บอกว่า你们要不要雨衣ก็คือแบบว่าให้เสื้อกันฝนเพราะว่าเขาบอกว่าก็มีคนให้เขามาก่อนหน้านี้ใช่ไหมครับเขาบอกตรงข้างในนี้เป็นแบบไฮไลท์แล้วทุกคนของทาโรโกะก็คือแบบที่ที่สวยที่สุดแต่พอเราเดินผ่านมาแล้วก็เจออีกคนนึงเราถามเขาว่าข้างในสวยมากไหมเขาบอกว่าไปดูเองแล้วกัน <laughs> จริงๆแล้วอันนี้ก็เป็นเสื้อกันฝนอยู่แล้วนะรู้กว่าย่าหวานซื้อถ้าเกิดสมมติว่าอยากเล่นน้ำแล้วเดี๋ยวค่อยถอดออกก็ได้ครับจริงๆคิดว่าน่าจะโชคดีมากนะครับที่เขาให้เสื้อกันฝนออกมาเพราะว่าข้างในน่าจะเปียกมากเพราะเสื้อกันฝนตอนนี้คือเปียกมากๆแล้วนะครับทุกคนโชคดีมากที่เจอเขาให้เรามา <laughs> ตอนนี้นะครับเราอยู่ในที่ที่เรียกว่าน่าจะสวยที่สุดแล้วของทาโรโกะทุกคนมันคือมุมที่เราเห็นรูปมาแบบมันมีน้ำไหลแรงๆอะครับคือสีมันไม่ได้ฟ้ามากเท่ากับในรูปนะครับแต่ว่าแค่นี้ก็คือแบบว่าวอชิมานี่จู่เลยก็คือแบบจุใจมากๆแล้วครับทุกคนสบายใจมากจริงๆอยากลงไปเล่นน้ำมากนะแต่ว่ามันแรงมากเลยครับต้องเดินมาในอุโมงค์ที่จอบบอกอ่ะทุกคนก็คือไปกลับประมาณสี่กิโลถึงจะได้มาเห็นแบบมุมข้างในสุดอันนี้นะครับดีมากที่ตัดสินใจว่าจะเดินเข้ามาก็คืออะไรที่เกิดขึ้นแล้วดีเสมอทุกคน เราต้องเข้าอุโมงค์ไปกันอีกนะครับไม่รู้ว่าต้องเดินไปถึงตรงไหนนะทุกคนแต่ว่าเดินระยะทางน่าจะหมดสองกิโลก็น่าจะประมาณสองชั่วโมงเหมือนที่เขาบอกจริงๆครับเข้าไปในอุโมงค์นะครับเราเดินมาเรื่อยๆจนถึงปากทางแล้วนะครับทุกคนอันนี้คือทางเข้าไปน่าจะเปียกทั้งหมดนะครับเขาก็ถอดรองเท้าทิ้งเอาไว้ตรงนี้ครับแล้วก็เดินเข้าไปแต่น้ำแบบว่า เย็นมากครับเดี๋ยวเราเข้าไปข้างในกันไม่รู้ว่าถ่ายวีดีโอได้หรือเปล่านะครับเพราะมันมืดมากเราเข้าไปข้างในกันครับโคตรเย็นมากแล้วก็น้ำก็แบบว่าเย็น <laughs> ตอนนี้คือเท้าเย็นมากนะครับทุกคนเพราะว่าน้ำข้างบนก็เริ่มตกลงมาแล้วเนี่ยข้างในคือมืดมากนะทุกคนถ้าไม่มีแฟลชนี่คือไม่ได้เลยนะเสียงดังมากนะครับอันนี้คือถึงตรงจุดที่น้ำแรงแล้วนะครับน้ำคือตกลงมาแรงมากเลยนะคนแทบเหมือนกับว่าแบบจะระเบิด เปียกหมดแล้วเนี่ยโทรศัพท์อันนี้น่าจะเป็นจุดที่สวยที่สุดของที่นี่แล้วนะครับทุกคนเดี๋ยวไปถ่ายรูปกันแล้วก็เดี๋ยวเดินออกแล้วนะครับ เดี๋ยวไปเล่นน้ำกันทุกคนตรงนั้นมันเล่นน้ำไม่ได้เราก็ไปเล่นกันตรงนี้เอาแล้วกันเขาบอกว่าชอบเล่นน้ำมาก โคตรเย็นอ่ะเย็นมากพอเราถ่ายเสร็จก็มีคุณลุงกับคุณป้าลงไปถ่ายเหมือนกันนะครับเมื่อกี้พี่คริสถามจ๊อบนะครับว่าเราเป็นคนหลงตัวเองไหมพี่คริสเป็นคนหลงตัวเองไหม
ผมไม่ใช่
แล้วใครสวยที่สุดในไทเป
ฉันเลย
แบบนี้เรียกว่าหลงตัวเองไหม ไม่เรียกว่าหลงตัวเองนะ
น่าจะ
คนที่อยากจะมาเที่ยวแบบนี้นะครับ ก็สามารถเข้าไปดูในแอปพลิเคชัน Klook ได้เลยนะครับ เพราะว่าในแอปเขาเนี่ยมีที่เที่ยวที่แบบมีทริปเอาไว้ให้หลายที่มากๆ ทุกคนสำหรับคนที่มาเที่ยวเองอย่างจ๊อบอย่างเงี้ยก็สามารถจองรถได้หรือว่าโรงแรมอะไรอย่างเงี้ยเขาก็มีนะทุกคนมันไม่ได้มีแค่ที่ฮวาเหลียนนะที่จ๊อบเห็นนะคือไถจงไถตงหรือว่าที่อีหลานที่แบบสามารถนั่ง paragliding อะไรอย่างเงี้ยสามารถใช้แอป Klook จองได้หมดเลยครับก็ถ้าเกิดสมมติว่าใครชอบคลิปนี้นะครับยังไงก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์นะครับเพราะว่าคลิปนี้ตัดเดือยมากๆครับฝากพี่คริสปิดคลิปหน่อยครับเป็นภาษาจีน如果喜欢这个影片的话
就要按赞、订阅、分享，还要开启小铃铛。
ฮ่าก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์คลิปนี้นะครับบ๊ายบายครับทุกคน